ใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ ใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปด่วนๆ เพราะว่าจะพาทุกท่านมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตัวจริง 100% ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ใครแชร์คลิปนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ ใครแชร์คลิปนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ พบเจอกับเงินหมื่น เงินแสนเงินล้านที่อยู่ที่บ้านคุณและสามารถนำมาขายแบงค์ได้ คุณสามารถนำมาขายและคุณสามารถนำมารับเงินสดกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเช็คฟรี เหรียญเก่าเช็คฟรีพระเครื่องเอามาเช็คฟรี กรอบทอง เหรียญทองคำอะไรก็แล้วแต่คุณเอามาเช็คฟรีที่แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณได้ หากคุณต้องการที่จะขายคุณสามารถรับเงินสดกลับบ้านทันทีนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับ ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe คลิปนี้แชร์คลิปนี้ให้ผมด้วย เป็นคลิปที่มีสาระสำคัญมาก และจะพาทุกคนมารับเงินล้าน เงินล้านย้ำนะครับ เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับ เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน รับชมอยู่ไหนกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวรีบไลฟ์ปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะรีบเข้าร้านนะครับ พอดีมี FC นะครับรอแบงค์อยู่ที่ร้านนะครับนำเหรียญทองคำกับพระทองคำนะครับ มาขายและรับเงินกลับบ้าน ผมบอกเลยนะ ประเมินคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณ 7-8 แสนบาท พี่ว่าเยอะไหม ใครคิดว่าเงิน 7-8 แสนเยอะพิมพ์คำว่าเยอะให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีน้องธีรพลนะครับ สวัสดีน้องเดียนะครับ สวัสดีน้องเหมียวราชวัฒน์วัตถุโบราณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอ่ะใครแชร์ขอให้เฮงเฮงเลยรู้ขอบคุณ TikTok ครับไลค์รัวๆครับพี่กิติ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ช็อปบายชนิดาครับ สวัสดีพี่นกนะครับ สวัสดีพี่สวยไม่ส่างครับหูย TikTok ขอบคุณมากครับ ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจนะครับ ขอบคุณน้องธีรพลนะครับ ขอบคุณพี่ไก่นะครับหูยวันนี้มีคนรับชมเยอะมาก ปื้มปื้มปื้มหนูขอบคุณนะครับ มาสุรินทร์หน่อยนะครับ ช่วงนี้ไปสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวหากมีเวลามีโอกาสผมจะรีบเดินทางไปหาทุกท่านที่ตามต่างจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวใครหูขอบคุณดอกกุหลาบหูขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะเอาไปบริจาคทั้งหมดเลยนะ ไม่เอาไปใช้เลยบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เอานะครับ แล้วก็ใครที่ดูอยู่มีหัวใจสีส้มกดหัวใจสีส้มให้ผมหน่อยนะ สวัสดีพี่อันติ้งครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมมีของมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่อยู่ทางนี้ที่อยู่ตรงนี้ได้ดูกัน เป็นของที่หลายๆ คนมีอยู่ เป็นของที่หลายๆ คนขอบคุณพี่กิติหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณครับ เป็นของที่หลายๆ คนมีอยู่ และเป็นของที่หลายๆ คนมองข้าม บางคนครับศึกษาแต่ไปดูนะครับ เพจปลอม เพจจริงแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ ประเมินราคาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว แม้แต่สลึงเดียว ใครรับทราบพิมพ์รับทราบให้ผมหน่อย ใครรับทราบพิมพ์รับทราบให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนี่ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเดินทางมาที่ร้านแล้วนะครับ เริ่มเดินทางมาที่ร้านแล้วนะครับยูโรละ แป๊บนะแป๊บนะ อันนี้เป็นเซนนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ FC จากสปปลาว สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ รับทราบครับอ่ะพี่จ๋า ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ผมขอคนละหนึ่งแชร์และกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย เดี๋ยวเราไปพบเจอที่ร้านนะวันนี้นะครับ ร้านไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บ ผมจะรีบเข้าร้านนะครับ มี FC ของเรานะครับ รอที่ร้านตอนนี้และรอขาย ต้องพูดแบบนี้นะ รอขายและรับเงินเนี่ย ผมว่าน่าจะ4-5 แสนบาทนะครับ เป็นพระเลี่ยมทอง เป็นกรอบทอง เป็นเหรียญทองคำเหรียญทองคำเป็นแบบไหนวะแบงค์นี่ พี่ดูนี่ นี่ เมื่อวานเหรียญชุดนี้ครับ พี่เขาเอาไปตีที่โรงรับจำนำและไปตีที่ร้านทองแถวบ้าน ของชุดเนี้ยประเมินราคาได้ทั้งหมดประมาณแค่270,000ถึง280,000พี่ก็บอกว่ามันน่าจะได้มากกว่านี้นะเลยหยิบของชุดนี้แล้วเดินทางมาหาแบงค์เมื่อวานครับ ที่ร้านเลย พี่เขาบอกว่าหูยพี่ดีใจมาก ผมถามทำไมครับ ดีที่พี่ไม่ขายไปในราคาแบบถูกๆ200,000กว่าบาท ผมจ่ายเงินเกือบ500,000น่ะ ผมจ่ายเงินเกือบ500,000อย่างที่บอกครับ ผมใครที่มีเหรียญทองคำแบบนี้เนี่ย แบงค์รับซื้อนะครับ แบงค์รับซื้อนะ ไม่หักเปอร์เซ็นต์นะ บางอย่างบวกให้เยอะๆ คุณมีพระเลี่ยมทองเนี่ยกรอบแบบเนี้ยแบงค์เอาไปใช้เป็นมือสองได้ เนี่ยกรอบแบบเนี้ยแบงค์เอาไปใช้เป็นมือสองเนี่ย ผมเลยซื้อได้ในราคาที่มันบวกมากกว่าราคาหลอมและราคาปกติ บางคนส่งรูปเหรียญมา บางคนส่งรูปแบงค์มา บางคนส่งรูปของมา พี่จ๋าฟังนะ ใครที่ดูอยู่นะขณะนี้ แล้วคุณมีของอยากจะขาย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญคุณฟังผมนะ จะเป็นเหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ10สวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ เหรียญบาท เหรียญ5เหรียญ10หรือว่าแบงค์20แบงค์100แบงค์พันแบงค์500มีแล้วอยากจะขาย คุณลองมองซ้ายมองขวาครับ หากคุณมีเหรียญอยากขายคุณติดแบงค์มาด้วย คุณมีแบงค์มีเหรียญอยากขาย คุณติดพระมาด้วย คุณมีพระมีแบงค์มีเหรียญอยากขาย คุณติดเครื่องเงินมาด้วย คุณมีแบงค์มีเหรียญมีพระมีเครื่องเงิน คุณติดของเก่าที่บ้านคุณมาด้วย มีพระเลี่ยมทองหยิบพระเลี่ยมทองมา มีเหรียญทองคำหยิบมา มีเครื่องประดับนี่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 แหวนสามวงนี่นี่วงเนี้ยนี่อ่ะพี่ดูวงนี้ก่อนนี่นี่ เจ้าของเนี่ย บอกว่าเสียดายมากวงเนี้ย ไม่อยากขาย ไปตีที่โรงรับจำนำมาได้ 28,000 แบงค์ซื้อ 70,000 เนี่ย คุณลองดูครับ คุณลองดูเนี่ยตี 28,000 แบงค์ซื้อ 70,000 คุณลองดูครับ ผมไม่รู้หรอก บางสิ่งบางอย่างเนี่ย อย่างแหวนเนี้ย ผมซื้อปุ๊บแล้วผมก็ให้แฟนผมใช้ ผมซื้อปุ๊บ ผมเอาไปใช้เป็นสิ่งของมือสองได้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาจำรักครับ สวัสดีครับ ผมซื้อและผมใช้เป็นของมือสองได้ คุณฟังผมนะ กรอบทองก็เหมือนกัน กรอบทองที่คุณเห็นเนี่ย เป็นกรอบทองมือสอง พี่รู้ไหมเวลาเราไปทำเนี่ย ราคาและเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เขาบวกค่าพรีเมียมบวกค่ากำเนิดเข้าไปในนั้น แต่ แบงค์ซื้อท่านบวกให้ 2% 3% 5% แบงค์เอามาใช้เป็นกรอบมือสอง เอามาใช้เลี่ยมทอง ใช้เองบ้างให้ลูกค้า และตอนนี้ ลูกค้าเนี่ยมีการนำกรอบแบบนี้มาเยอะมาก เพราะรู้แล้ว หลอมกับไม่หลอมอันไหนดีกว่ากัน ลูกค้าบางท่านบอกว่า ไม่หลอมดีกว่า บางคนบอกว่าหลอมดีกว่า แล้วแต่ศรัทธาครับ เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมครับ พี่กรอบแบบเนี้ย ผมไปทำใหม่ ผมก็เสียค่ากำเนิดตั้งเยอะ ผมพูดถูกไหม ผมเอามาขายเป็นมือสองบวก 3% ใครก็ซื้อ ไม่ต้องไปคิดเยอะ <coughs> พี่แล้ว 3% พี่คิดว่าเยอะหรือน้อย 3% นี่โคตรเยอะเลยนะ ผมพูดจริง 3% นี่โคตรของโคตรเยอะเลยอ่ะใครอยากดูทีเด็ดวันนี้บ้าง ใครอยากดูทีเด็ดผมรบกวนคนละ1แชร์ก่อนยอดแชร์ไม่ถึงไม่หยิบออกมาให้ดู ยอดแชร์ไม่ถึงไม่หยิบออกมาให้ดู บอกเลยบอกเพื่อนๆพี่ๆแค่นี้ อ่ะยอดแชร์ใครอยากดูแชร์ให้น้องหน่อยนะครับใครที่มีของเก่าแล้วพี่ๆอยากจะขายไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองคำพระทองคำเครื่องประดับแบบเนี้ยอ่ะพี่ๆดูเนี่ย เครื่องประดับแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นของที่มีราคาถูก ราคาปานกลางราคาแพงแบงค์รับเช่าหมดแบงค์รับซื้อหมด คุณมีแบบเนี้ยกรอบทองเศษทองผมบอกเลยนะผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่า และโรงรับจำนำแน่นอน คุณเอามาเลยโรงรับจำนำเนี่ยอย่างที่ผมบอกพระเครื่องบางองค์โรงรับจำนำตีให้แต่ราคาทองพระทองคำบางองค์โรงรับจำนำตีให้แค่ราคาทองและ 70% พี่ๆรู้ไหมของพวกนี้ มันแปลเปรียบเป็นเงินได้จริง อ้าวใครดูอยู่ขอไลค์คนละ3ทีเดี๋ยวผมหาของให้ดู เดี๋ยวผมหยิบของทีเด็ดให้ดู ถ้าไลฟ์อยู่ที่เนี่ยมันสามารถหยิบของได้ผมบอกเลยนะครับเพราะของบางทีผมก็ยัดอยู่ในตู้ในอะไรเนี่ย นะครับ สวัสดีพี่อรวรรณสวัสดีพี่สุกัญญาครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับอ่ะ ใครที่อยากดูรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาก่อน เอาอะไรให้ทุกท่านดูดี นี่ และคุณดูนี่ นี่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 แป๊บหนึ่ง เอ้ย มีคนเอามาขายทุกวัน มีคนเอามาขายทุกวัน และมีคนอยากจะขายเนี่ยแบงค์ร้อยช้างแดงแบงค์ซื้อมาในราคาใบละ2,000อ่ะคุณดูฮะ แบงค์ร้อยที่ด้านหลังเป็นรูปช้างแดงใบละ2,000แต่จุดสังเกตความแพง จุดสังเกตความแพงของธนบัตร100 บาทใบนี้ คุณดูนี้ เห็นไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยนะ คุณเห็นไหมเนี่ย ใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อย ธนบัตรที่ มันมีราคา ธนบัตรที่มันมีความพิเศษ คุณฟังผมนะ มันจะมีจุดสังเกตจุดแตกต่าง ระหว่างธนบัตรที่มีราคาถูกกับธนบัตรที่มีราคาแพงอย่างเช่นแบงค์ร้อยใบนี้ มีเนื้อเกินติ่งเกินอยู่ที่ตรงนี้ บอกกันนะ แบบธรรมดายังไม่รับ บอกกันนะ แบบธรรมดาแบงค์ยังไม่รับยังไม่มีราคา เราพบเจอได้เยอะมากๆ พบเจอได้โคตรเยอะแล้วพี่ฟังจ้ะพี่ๆจ๋าฟังนะ FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่ และคุณดูตรงนี้ หน้าร้านอยู่ที่ไหนครับ หน้าร้านอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับ สาขาสี่ย่านครับอ่ะพี่จ๋า ช่วยตอบ FC หน่อยคุณอะไรเนี่ย สวัสดีพี่ศักดิ์ชัยครับ คุณเจโอ้โหไม่ใช้โปรไฟล์อ่ะคุณเจสันอ่ะผมตอบมาให้สวัสดีพี่ชวีวันครับ สวัสดีครับ คุณเจสันเขาบอกว่า ส่งไปให้ไม่เคยซื้อโกหกจริง ๆ พี่จ๋าฟังนะ หากผมซื้อของที่พวกพี่ๆส่งมาทุกชิ้น ผมจะเอาที่ไหนเก็บ ถูกป่ะ และถ้าเกิดผมซื้อของพี่ๆทุกชิ้น ผมจะเอาเงินที่ไหนซื้อ ของที่เรารับซื้อพี่ๆฟังน้องนะครับละครับละ ฟังน้อง แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ย ตัวจริง ประเมินราคาฟรีบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจร ใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพ มีแบงค์เก่า มีเหรียญเก่า มีพระเครื่อง มีเครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง เครื่องลายครามเนี่ยกรอบทองแบบเนี้ย คุณลองหยิบมาและคุณเดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้าน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันคุณมาได้เลยวันนี้ก็เปิด จ่ายเงินสดวันหนึ่งหลายๆร้านที่ร้านเข็มเพชรทุกวัน เนี่ยคุณดูเนี่ยเอ๊ะ คุณมีเหรียญทองคำแบบเนี้ยเนี่ย คุณเอามา คุณเอามา บางอย่างบางวาระ บวกจากราคาทองเป็นเท่า ทอง50,000ขายได้300,000ทอง30,000ขายได้500,000ผมไม่รู้หรอกครับ ของพวกพี่ๆจะมีธนบัตรจะมีเหรียญจะมีพระเครื่องแบบไหน หากคุณมีพระเครื่องแบบนี้ แล้วพี่ๆลองดูครับเป็นพระเก่าที่ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า <coughs> ของพวกพี่ๆทิ้งพระแบบนี้ไว้ และบางคนไม่รู้ราคาบางคนไม่รู้คุณค่าจริงๆว่าพระเครื่องแบบนี้สามารถขายได้และสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆ พระเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยมีราคาตั้งแต่หลักร้อยครับ องค์หนึ่งหลักร้อยเนี่ยแบงก์ก็เช่า100 150 200มีราคาตั้งแต่องค์หนึ่งหลักพัน 1,000 1,500 2,000แต่คุณรู้ไหมพระเครื่องบางองค์มูลค่าองค์หนึ่งหลักหมื่น องค์หนึ่ง30,000องค์หนึ่ง20,000องค์หนึ่ง40,000พี่รู้เปล่าของพวกนี้สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้แบบ เยอะๆและผมเชื่อ FC ที่ดูแบงค์อยู่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ400ท่าน มีพระเครื่องอยู่ประมาณ 80% ใครมีพระเครื่องพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้แบงค์หน่อย เอาเฉพาะคนที่มีพระอยู่ที่บ้านนะใครมีพระเครื่องพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาหน่อยไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระเก่าพระใหม่พระผงพระกล่องพระทองคำพระเลี่ยมทองครับ คุณมีคุณเอามาร้านอยู่แถวไหนคะร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาศรีย่านสวัสดีพี่อัจนาครับ อ้าวใครมีพิมพ์มีมานี่มีเยอะ พี่พงศักดิ์มีเยอะอ้าวพี่เมย์มีพี่เอมีเอ้า พี่ฮันติ้งมีเอ้า พี่จ่าชัดมีพี่วนิชมีเอ้าใครมีพิมพ์มีมา ผมอยากรู้ เอาเฉพาะคนที่มีก่อนนะใครมีพิมพ์มีมา มีพระเอามีพระนะเพราะผมเชื่อ ทุกคนล้วนแต่มีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านหมด จริง บางคนแปลเปรียบเป็นเงินแสนหลายๆแสน ชุดเนี้ย140,000 140,000 บาทจ่ายแบบไม่ลังเลเลยเมื่อวานครับ พี่เขาเอามาเนี่ยผมบอกเลยนะพระเครื่อง บางอย่างองค์หนึ่ง300องค์หนึ่ง1,000องค์หนึ่ง1,500เราคิดให้หมดและเราคิดเป็นองค์เราไม่มีการตีเหมาเราไม่มีการตีรวมยกเว้น ลูกค้ามีเจตจำนงที่ เอาพระมาแล้วคุณแบงค์เช่าไปเถอะพี่ไม่อยากเอากลับแล้ว แบบนั้นเราถึงจะเหมาแต่ถ้าเราจะคัดอันที่มีราคาก่อนองค์หนึ่ง700องค์หนึ่ง1,100องค์หนึ่ง300องค์หนึ่ง3,000 5,000 10,000บางคนรับเงินกลับบ้านหลายหลายแสน กับพระเครื่องและบางคนไม่ใช่ว่ามาแล้วจะมาแค่รอบเดียว มาที่ร้านแบงค์เข็มเพชรบางคนมาเป็นสิบสิบรอบ เราไม่ทำการค้าทีเดียวครับเราทำการค้าบนความถูกต้องพี่ฟังนะทองคำเนี่ยที่หยิบเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ย ผมไม่ต้องกำไรเยอะ กำไร 1% จริงๆ <coughs> กำไร 1% ลงทุน 50,000 ขอให้ได้500 บาทพอใจแล้ว จริงๆใครที่ดูอยู่แล้วคุณมีพระเลี่ยมทอง เป็นพระที่เลี่ยมทองเก่าอยู่ที่บ้านแบบนี้ใครอยากจะขายกรอบทองแบงค์ซื้อกรอบทองและบวกให้เพราะแบงค์เอามาใช้งานจริงและใช้งานโดยตรง คุณมีคุณหยิบมาสวัสดีพี่เมฆบางบัวทองครับ นะครับคุณมีคุณหยิบมา หากคุณพบเจอของแบบเนี้ยมารับเงินสดกรอบทองพระเครื่องนี่แบงค์จีนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ให้ดูอะไรนี่ พี่จ๋านี่แบงค์จีนเหรียญจีน นี่ พี่ว่าเยอะไหมล่ะ ของแบบเนี้ยมีโคตรเยอะ พี่พิษณุบอกอีก2 วันจะเข้ามาที่ร้านยินดีครับ ร้านเปิดมาได้เลยแบงค์จีนเหรียญจีนของเก่าที่อยู่ที่บ้านคุณคุณสามารถนำมาขายและคุณสามารถนำมาแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดที่แบงค์ได้ แบงค์ต่างประเทศที่แลกค่าธนาคารไม่ได้ขาดชำรุด คุณหยิบมาเนี่ยคุณดูนะคุณมีเหรียญคุณหยิบเหรียญมาคุณมีพระคุณหยิบพระมาคุณมีแบงค์คุณหยิบพระมาคุณหยิบมาทุกอย่างอ่ะและคุณจะขายได้หากของที่คุณมี มันมีมูลค่าต้องพูดแบบนี้ของที่เราซื้อเป็นของที่มันมีมูลค่าครับบางคนบอกว่า แบงค์มโนไปเอง ไม่รู้จะมโนไปทำไมผมพูดจริงเพราะว่า ซื้อทุกวันซื้อทั้งวันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเอาใครมีคำถามถามมานะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนร่วมจิตใช่ไหมใช่ครับอยู่ตรงสี่แยกถนนร่วมจิตเลยอยู่ตรงข้ามธนาคารแบงก์กรุงไทยนะครับธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่าน คุณหยิบของของคุณมาและมารับเงินสดได้เลยบอกเลยนะมารับเงินสดได้เลยมีไลน์ไหมนะครับลองไปดูที่หน้าโปรไฟล์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาใครมีคำถามจะถามไหม นะครับเดี๋ยวขออีกสัก 2-3 นาทีมีคำถามเดี๋ยว ผมตอบให้และเราไปพบเจอกันที่ร้าน นะครับเหรียญ1เหรียญ10 บาทปี61รับไหมจากพี่บิ๊กหลอนเหรียญ1บาทปี61ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่มีราคานะครับเป็นเหรียญบาทแบบปกติ นะครับ ผมมีเหรียญ1บาทเรือหงเป็นแผลลายทองแบบนั้นยังไม่มีราคาซึ่งเป็นน่าจะเป็นเหรียญชำรุด นะครับน่าจะเป็นเหรียญชำรุดนะครับมีพระเครื่องอยู่14องค์ ไม่รู้ว่าคุณแบงค์จะรับเช่าไหม ฟังนะครับ คุณมีพระเครื่องไม่ว่าคุณจะมีกี่องค์ก็แล้วแต่3องค์5องค์10องค์ คุณฟังผมนะ แล้วคุณอยากจะขายพี่ที่อื่นเช็คองค์หนึ่ง700คุณไปเช็คดูได้ เช็คพระองค์หนึ่ง500 700 300แต่ใครที่ดูแบงค์เข็มเพชรวันนี้ คุณหยิบพระ หยิบเหรียญหยิบอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้ว่ามันเก๊มันแท้ มันขายได้หรือเปล่า คุณหยิบและคุณเดินทางมา เดินทางมาหาแบงค์ มาได้เลย มารับเงินร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน มาได้เลยมารับเงินสดกลับบ้าน นะครับ เอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ มีของเก่าอยากขายสามารถเดินทางมาหาแบงค์ได้ วันนี้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวผมไปรอคุณอยู่ที่ร้าน ใครอยากจะเจอกับผม ใครอยากเอาของมาขาย ใครอยากจะได้รับเงิน ใครอยากจะขายของได้นะครับ ลองส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ หรือถ้าไม่กลัวเสียเวลาเดินทางมาหาแบงค์ครับ วันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วย สวัสดีครับ ไปแล้วครับ